เปิดหกคนดังภรรยาสวยสะดุดตา คบกันไม่นานขอเป็นแฟนแต่งงานเลย แม้สายงานจะอยู่คนละวงการกันแต่ว่าการโคจรมาเจอกันนั้น ก็กลายเป็นคู่ชีวิตและครอบครัวที่อบอุ่น พวกเธอคือกำลังใจคนสำคัญของสามี จะมีใครกันบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ คนที่ หก กันจอมพลัง มีภรรยาที่สวยแซ่บดีกรีนางงามสายประกวด อย่างหมิวลลิตาครับ คู่ชีวิตที่บอกเลยว่าเป๊ะทุกองศา มองมุมไหนก็สวยไปหมด โดยเส้นทางความรักของทั้งสองนั้นเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว คุยกันแค่วันเดียว ตัดสินใจเปลี่ยนสถานะเป็นแฟนทันที ถึงจะเร็วยิ่งกว่า Fast and Furious นะครับ แต่หมิวการันตีเลยว่ากันเหมือนแฟนพระราชทาน ตรงตามสเปคที่เคยขอไว้ทุกข้อ ปัจจุบันครองรักกันมา สาม ปี มีพยานรักตัวน้อยๆเข้ามาเป็นของขวัญหนึ่งคนครับ คนที่ ห้า เสี่ยโบ๊ท ณัฐเดช โปรโมเตอร์หนุ่มแห่งค่ายมวยเพชรยินดี เจ้าบ่าวป้ายแดงที่มีภรรยาสาวเป็นถึงนักแสดงคนสวยอย่างพราวฟ้ากรัญชิดา คบหาดูใจกันมานานกว่า สาม ปีนะครับ ก่อนที่จะถือฤกษ์งามยามดี ควงแขนกันเข้าสู่ประตูวิวาห์ จัดงานแต่งอย่างยิ่งใหญ่อลังการ เป็นความรักระหว่างแฟนละครและดารา ที่ไม่คิดว่าจะได้คบกัน แต่ก็ลงเอยกันกลายเป็นคู่รักในชีวิตจริง แถมพราวฟ้ายังเป็นฝ่ายคุกเข่าขอเสี่ยโบ๊ทแต่งงานอีกต่างหาก แมนๆคุยกันไปครับ คนที่สี่ วันอยู่บำรุง นี่ทำไมบอกว่าเป็นแฟนสาวคงจะนึกว่าน้องสาวแหละครับ หรือว่าลูกสาวแน่ๆ เพราะหวานใจคนล่าสุดของป่าวันนั้น อย่างนานานาลดา สวยหยาดเยิ้มมากๆ เหมือนดารานางแบบ ดูดีออร่าจับสุดๆครับ มัดใจป่าวันซะอยู่หมัด ถึงกับเอ่ยปากเลยว่าคนนี้พี่รักมาก คบหากันมาหลายปี แต่ยังหวานไม่เปลี่ยนแปลง สังเกตได้จากภาพและแคปชั่นใน ไอ จี ป่าวัน บอกได้คำเดียวเลยว่าคลั่งรักนานาที่สุดครับ หมดอยู่กับแฟน สละมาดเข้ม กลายเป็นคนมุ้งมิ้ง น่ารักจริงๆ คนที่สาม ทนายตั้มษิทรา นานๆทีครับ จะได้เห็นเขาควงภรรยาออกสื่อสักครั้ง ทำเอาหลายๆคนถึงกับร้องว้าวเลยครับ เพราะว่าคุณเดือนนั้นสวยคมแล้วก็มีเสน่ห์มากๆ ครองรักกับทนายตั้มมายาวนานถึง ยี่สิบห้า ปีนะครับ ตั้งแต่สมัยที่คุณเดือนเรียนอยู่ชั้นม ห้า ส่วนทนายตั้มนั้นเรียนอยู่มหาวิทยาลัยปีหนึ่ง เป็นรักที่ผ่านเรื่องราวในชีวิตด้วยกันมามากมายถึงตอนว่าความทนายตั้มจะดูดุดันไม่เกรงกลัวใครนะครับ แต่ว่าในชีวิตจริงเขาเกรงใจภรรยาเป็นที่สุดเลยแหละครับ คนที่สอง หมอปลา มือปราบสัมภเวสี แม้ว่ารูปลักษณ์จะไม่หล่อเหลานะครับ แต่ว่าความดีชนะใจ น้ำฟ้า สาวงามที่แตกต่างกันอย่างลิบลับครับ จากลูกคุณหนูบ้านรวย ชอบเที่ยวต่างประเทศ มีไลฟ์สไตล์ต่างกันสุดขั้ว ซึ่งหลังมาใช้ชีวิตคู่อยู่กับหมอปลา น้ำฟ้าก็เปลี่ยนไปเป็นอีกคน ที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นมากขึ้น ถึงขนาดว่ายอมขนเงินทองมาให้หมอปลานำไปช่วยเหลือคน กลายเป็นคู่รักที่เสริมบุญบารมีให้แก่กันจริงๆครับ คนที่หนึ่ง บิ๊กโจ๊ก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน มีภรรยาเป็นรักแรกและรักเดียวในชีวิตนะครับ นั่นก็คือคุณกิฟต์ ดอกเตอร์สิรินัดดาหักพาน หลังบ้านที่คอยส่งกำลังใจให้กับบิ๊กโจ๊กมาโดยตลอดครับ ตั้งแต่สมัยเรียนเป็นนายตำรวจ จนได้เป็นใหญ่เป็นโตก็มีคุณกิฟต์ที่คอยอยู่เคียงข้าง โดยเธอนั้นเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้มีดีแค่ความสวย แต่ยังฉลาดครับ smart ราศีคุณนายตำรวจจับมาก ซึ่งทั้งสองคนนั้นรักกันมานานเกือบ สามสิบ ปีแล้ว พิสูจน์แล้วแหละครับว่ารักแท้ที่แม้มีอุปสรรคเข้ามาสักแค่ไหน ก็ไม่อาจทำให้รักสั่นคลอนได้เลย